โปรดช่วยรักษาคนดีเชิดชูคนที่เสียสละไม่ถูกใจบ้างบางเวลาอย่าด่วนกล่าวหาจนถอดใจ
เขามารับไปโรงพยาบาลแล้วอดทนนะเขามารับไปโรงพยาบาลแล้วนะ
โปรดช่วยดูแล คนดี
เอออดทนทนทนเอาทนเอาลูก
ให้มีศักดิ์ศรีและยิ่งใหญ่ปกป้อง
ถูกไหมนับก่อน นับนะ อะไรป่ะคะ
เรื่อยดูเลื่อนดูอะไรเงี้ย อันนี้อะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้เหรอที่ไปช่วยเมื่อวานนะครับ
ใช่ค่ะในหมู่บ้านพระปิ่น7
ไม่รู้จะคุยอะไร
ครับ
ประมาณตอน4 โมงเย็นค่ะเกือบ5 โมงเย็นแล้วค่ะ
ครับ รับแจ้งว่าไงครับ
มีคนโทรเข้ามาค่ะบอกว่ามีผู้ป่วยขอความช่วยเหลือค่ะ อยู่ใต้สะพานหลังหมู่บ้านพระปิ่น7เลียบคลอง1
แล้วหลังจากที่เราไปดูแล้วเจอใครยังไงบ้างครับ
ก็คือที่เกิดเหตุอะค่ะเป็นป่วยเป็นผู้ชายหนึ่งรายค่ะอายุประมาณ60-70 ปี คุณลุงนอนอยู่ใต้สะพานค่ะแล้วก็นอนในสภาพเหมือน คนไข้อ่อนเพลียค่ะแล้วก็มือไม้สั่นเฉย
จากการตรวจสอบเนี่ยมีญาติมีอะไรไหมครับคุณลุง
ๆไม่ค่ะมีคุณลุงนอนอยู่ใต้สะพานคนเดียวในลักษณะนอน อยู่บน เอาที่นอนไปวางไว้บนใต้สะพานค่ะจะมีแผ่นปูนเอาที่นอนไปวางไว้แล้วคุณลุงนอนอยู่บนนั้นค่ะ
แล้วเราไปช่วยเหลือยังไงบ้างครับเบื้องต้น
ก็เบื้องต้นก็ไปดูไปวัดความดันตรวจอาการเบื้องต้นค่ะแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
อาการตอนนี้ของคุณลุงเป็นไงบ้างครับ
ไม่ทราบเลยค่ะเพราะว่าไม่คุณลุงไม่ได้มี
ไม่ทราบ
ไม่มีบัตรประชาชนแล้วก็ไม่ได้มีญาติที่รู้จักกันที่เป็นลูกหรือภรรยาไปด้วยมีแค่เจ้าที่รปภ.ของหมู่บ้านพระปิ่น7ไปด้วย
สอบถามชาวบ้านแถวนั้นคุณลุงเขาพักอาศัยที่นี่อยู่คนเดียวเหรอครับ
พักคนเดียวค่ะเขาบอกว่าอยู่ตอนแรกอะนอนอยู่ในบริเวณนั้นมานานแล้วแล้วก็เพิ่งย้ายเข้ามานอนอยู่ในหลังหมู่บ้านพระปิ่น7อะประมาณ 1-2 ปีแต่ว่าก็มี ชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะคอยเอาข้าวแล้วก็น้ำมาให้บ้าง
จากที่เราสังเกตนะครับเพิงพักลุงเนี่ยมันมีข้าวของเครื่องใช้อะไรไหมครับหรือว่ามีแค่ที่นอนอย่างเดียว
มีแค่ฟูกค่ะแล้วก็มีมุ้งมีเตาแก๊สน้อยๆอยู่อันหนึ่งอะค่ะเหมือน ทำกับข้าวกินอะไรอะค่ะ
สอบถามชาวบ้านแล้วทราบไหมครับว่าคุณลุงประกอบอาชีพอะไรครับ
ตอนแรกไม่ได้ถามค่ะ แต่ว่า มีแค่ พี่ผู้ชายที่เป็นแรงงานต่างด้าวบอกว่าปกติก็คือเห็นคุณลุงเดินอยู่ในหมู่บ้านอยู่แล้วค่ะ ตอนเย็นๆอะไรเงี้ยค่ะ จะทำงานอะไรเงี้ยคือถามไม่มีใครแจ้งอะค่ะ
นู่นไงที่แรกมันบอกว่ากู้ภัย
ว่าอะไร
เหมือนก็ว่าเอ้ยไม่ยอมช่วยเขาอะไรเงี้ยแบบ เป็นคนไทยแน่นอนแต่เขาไม่มีบัตร
นี่นะ
เนี่ยอยู่ที่ป้อมเนี่ย
เนี่ยนะ
โอเคนี่เดี๋ยวเดินเมื่อกี้ถามแกแล้วแกบอกแกก็พูดอยู่เหมือนกัน
ซื้อใบมาบางทีมันก็ไปซื้อขวดซื้อเป็นน้ำมา มันวันไหนมันหาใบไม่ได้มันก็เอานะไปซื้อน้ำเข้ามา ไอ้หัวสะพานบ้านใหญ่ยาก
ครับ
นั่นแหละอันนั้นเขาอยู่เก่ากันมา
แล้วเขาเป็นคน อยู่ไกลอยู่ในปทุมธานีเขาอยู่มากี่ปีครับ
เห็น ลูกบ้านเขาบอกว่าอยู่มา5 ปีแล้ว
5 ปีแล้วทำงานทำการอะไรอะพ่อ
เขาเก็บขยะครับ
เก็บขยะอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
แก่กว่าผมนะผม2499ผมแก่กว่าผมมัน70 กว่าแล้วนะ
70 กว่าแล้วแล้วเป็นไงที่เราเห็นเขาทุกวี่ทุกวัน
ทุกวันมันก็มาคุยกับผมอยู่นี่แหละ
คุยเรื่องอะไรกันบ้างพ่อ
ไม่ก็คุยเรื่องหากินหาอยากกันเนี่ยผมก็มันก็ขี่จักรยานผ่านผมไปผ่านผมมา มานั่งคุยกันมีข้าวก็กินกันอยู่นี่แหละ มันก็ไม่มีอะไรมันเพิ่งมาเป็นวันตรุษจีน
ตรุษจีนเป็นอะไรครับ
เหล้าครับ
เหล้าคือยังไงครับ
กินแล้วไม่กินข้าวครับ
กินแล้วไม่กินข้าว
ครับผม
แล้วเป็นยังไงพอกินแล้วไม่กินข้าวแล้ว
คือมันไม่กินข้าวแล้วพอ เมื่อได้วันที่3น่ะ
ครับ
ผมเอาข้าวไปให้มัน
ครับ
เอาข้าวไปให้ก็เอาแกงส้มไปถุงนึงข้าวไปถุงนึง
ครับ
ก็ไปมันบอกมันปวดขา
ปวดขา
แล้วก็ปวดขาข้างซ้ายเนี่ย
ครับผม
ก็นั่งพับเพียบอยู่ผมก็เอามึงขึ้นข้างบนได้ไหมล่ะ มันบอกไม่ได้ผมก็เลยอุ้มมันขึ้นไปขึ้นไปนอน
ครับ
แล้วก็เอาข้าววางไว้ให้ แล้วผมก็กลับมาทำงานอ้าวสักพักหนึ่งแม่ค้าเนี่ย
ครับ
นั่นน่ะลุงมันลงอีกแล้วว่างั้นอ่ะอ้าวผมก็ไปกลับไปก็เอานมไปกล่องหนึ่งไปให้มันกิน
ครับ
พอตกเย็นมา เท่านั้นแหละ
อันนั้นแหละ
ขาเขอกระดิกไม่ได้เลย
ดิกไม่ได้เลย
กระดิกได้แต่แขนขวากับหัวเนี่ย
แต่แขน หัว
ครับ
ตามภาพที่เห็นนอนนะตามคลิปนะ
ครับผมครับผม
เป็นเพราะว่า
เหล้า พวกนี้คนอายุขนาดนี้ถ้ากินแล้วข้าวไม่กินแล้วคุณลองคิดดูสิ
อืมก็คือเหมือนว่ากินเหล้าแล้วไม่กินข้าวแล้วก็แบบ
สอง โอ้โหมันก็ตีหมดสิ
เมา อืม
2-3 วันไม่กินข้าวก็ลองดูคุณคิดดูคนอายุ 70 กว่านะเอา
อืม อืมแล้วปกติเขากินไหมพ่อกิน
กินมาตลอดครับจนกระทั่งลูกมารับเอาก็ไม่ไปถ้าจะไปอยู่กับลูกเขาบังคับให้เลิกเหล้าไม่ยอมไปกับเขา
อืม อืม อืม
ก็เลยอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ลูกบ้านในนี้เขาก็เอาข้าวมาให้เอาอะไรให้เงินให้ทองใช้อยู่เรื่อย
อืม
แล้วก็เก็บขยะเนี่ยรถมันเนี่ยผมเอาไว้เนี่ยรถเข็นเนี่ยรถจักรยานมันเนี่ย
อ่ะครับ
กลัวมันหาย
อืม
ก็มันก็เอาไปขายมันได้วันละ200 300บ้างไปขายเนี่ยขายฝั่งไอ้ซอย 11เนี่ย
ขายของอ๋อขายของเก่านะ